ครับนี่ครับ วันนี้เราก็มาชมตะกรุดเสาห้าของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระกันนะครับ จังหวัดนครปฐมกันนะครับ ตะกรุดดอกนี้ผมเพิ่งไปเช่ามาจากสนามพระครับ ก็เลยนำมา ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมได้สารครับ เป็นตะกรุดของวัดบางพระครับ ที่จัดสร้างในปีพศ สองห้าสี่ศูนย์ครับ ปัจจุบันเนี่ยปีพศ สองห้าหกห้าเนี่ย อายุตะกรุดเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ยี่สิบห้าปีแล้วนะครับสำหรับตะกรุดดอกนี้ครับ เป็นตะกรุด สายเหนียวของวัดบางพระครับ ตะกรุดดอกนี้ แจกเฉพาะกรรมการครับ ครับ ด้านหน้าของตะกรุดเนี่ยก็จะเขียนคำว่าเสาห้า หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมครับ สภาพเดิมๆครับ แจกเฉพาะกรรมการครับดอกนี้ครับ ครับขอบคุณครับ ตะกรุดของวัดบางพระแท้ๆเนี่ย ก็จะมีการจานด้วยเครื่องมาจากวัดครับ ครับสภาพเดิมครับ จานด้วยเครื่องมาจากวัดครับ ครับ ถ้าเป็นตะกรุดกรรมการเนี่ยก็จะมีการต่อโค้ดตัวกอไก่อยู่นี้ครับแล้วก็จะมีเลขห้า ห้าตัวครับ ครับ ต่อโค้ดกอไก่แล้วก็จะมีเลขห้าเลขห้าเลขห้าห้าตัวครับ สภาพเดิมๆครับ ครับดูกันไปรอบๆตะกรุดครับ ครับสภาพเดิมๆครับ ตะกรุดดอกเนี้ยก็จะเน้นหนักไปทางแคล้วคลาดและก็คงกระพันและก็มีเมตตาดีครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเปิ่นวัดวัดบางพระนะครับ ตอนนี้ยังพอหาเช่าเก็บได้นะครับ ครับ ส่วนผมก็ มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ